ต้นฉบับคลิปจากซื่อหยวนซ่งเทียแต่ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอันโด
เด้อเจ้าเด้อ
หยุดนะเว้ย ชิบหายแล้วไง มันมาแล้วไอ้หมอนั่นมันมาแล้ว จงหยุดซะไอ้พวกหนูและคืนชีสมา
ฮัลโหลใครก็ได้รับสายที
ในวันนี้แหละพวกเราจะตามเอาชีสทั้งหมดคืนมาให้ได้เพราะพลเอกทอมซารุอยู่กับพวกเราหนีกันแล้วพลเอกทอมซารุมาแล้ว
งั้น ฮัลโหล นี่พลเอกทอมซารุพูดสายไม่มีใครรับสายเลยเหรอแปลกจังเลยเนาะ
พลเอกแห่งกองทัพแมวศูนย์ใหญ่พลเอกทอมซารุ นั่นน่ะเหรอหนึ่งในพลเอกกองทัพแมวทอมซารุโอกาสมาแล้วในตอนนี้แหละที่มันยังไม่รู้ตัวถ้าเราเด็ดหัวมันได้แล้วก็พวกเราก็จะกลายเป็นคนที่มีอำนาจและชื่อเสียงเฮ้ยนี่มึงบ้าไม่ได้ไอ้ชายไอ้เจ้านั่นน่ะมันถือเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในกองทัพแมวเลยนะไม่ลองก็ไม่รู้หรอกลากหัวคมคม
อืมเสียหรือไงนะ สงสัยต้องไปซื้ออันใหม่แล้วดิเนี่ย
พกไม่ได้ผลเอาลูกซองหน่อย
ฮัลโหลในทอมซาโลพูด ไม่มีใครตอบจริงๆเว้ยแปลกจังเลยนะ
มันรู้ตัวแล้ววิ่งแล้วสับตีนแดงวิ่งให้สุดชีวิตเลย
ต้องรีบหนีต้องรีบหนี ฮัลโหลพวกหนูทั้งหลายลุงมีอะไรจะถามหน่อยได้ไหม
ไม่กูไม่ตอบมาจ้าเว้ย
วิ่ง อุตาหนูสมัยนี้นิสัยไม่ดีเลยต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้วย่า
เฮ้ยอะไรทางผมไป
อุ้ยคุณพระกะแรงผิดไปหน่อยแย่จังเลย
แกด้วยอืมอะไรของคำคำอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยโถ่ย
อุ้ยมีหนูโผล่ไม้เชือดอีกตัวแล้ว
เชือดพ่องซะเลย
เหยียบเล็บขอบเขาอ้าย
มึงฟังกูนะไอ้ทอมสลุมึงจะกระทืบหนูตัวไหนก็เรื่องของมึงแต่กูอ่านหนังสือเตรียมสอบทนายอยู่เพราะฉะนั้นเงียบๆเข้าใจไหม
เอ๊ะ หน้าเงี้ยนะทนาย
แล้วมึงจะทำไม
บ้าเงี้ยผมเข้าใจนะครับ
ดีไปไหนก็ไป
กระจกยาตาเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายแล้วมันนะกูเกือบได้ไปเกิดใหม่บนดาวแมวซะแล้วไหมล่ะอ้าวนะจับไอ้พวกหนูขโมยชีสตัวอื่นดีกว่าอืมอ่ะมีใครโทรเข้ามาวะยังใช้ได้กันเนี่ยกูก็นึกมึงเสียไปแล้วฮัลโหลนี่บอนซาลิโนทอมซาโลพูด
เฮ้ยไอ้แกบอกแล้วไงถ้าเกิดมาถึงก่อนแล้วไอ้โทรหาผมอะ
อ่าคุณลุงเองก็โทรแล้วนะโทรตั้งหลายรอบฮัลโหลก็หลายรอบไม่เห็นมีใครรับเลยฮะ
ก็บอกแล้วไงซื้อใหม่ไอ้รุ่นที่ลุงใช้มันโทรออกไม่ได้
อ๋อโทษทีก็ลุงไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีนี่
โอ้ยพอทีช่างมันเอาเป็นว่าลุงอะรีบมาที่การก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้เจ้าเจอรี่หมวกฟางกัปตันแพทริกทราฟาก้าบ๊อบพวกมันกำลังอาละวาดใหญ่แล้ว
อ๋อได้สิได้สิเดี๋ยวลุงจะรีบไป
แต่ก่อนหน้านั้นอืมฮะนี่แกมาได้ยังไง
ไม่ต้องรู้ ต่อไปก็แกอย่าฮะแกมันทอมคิกอย่าดอกสังไม่ถีบ
ระวังตัวด้วยทุกคนเดโบจัม
อย่า
ในที่สุดหนึ่งในขุมกำลังรบสำคัญของรัฐบาลแมวแมวเหลืองทอมซาลุก็ได้เริ่มต้นไล่ล่าเหล่าลูกกี้โจรสลัดผู้มีค่าหัวมากมายเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไม่มีตอนต่อไปแล้วจ้ะจบแล้วเสียใจด้วย